ขออนุญาตตอบคำถามนี้นะคะ คนที่ไม่ได้เป็นสามารถทานต่อเนื่องได้ไหมและสามารถทานต่อเนื่องได้นานแค่ไหน และเราต้องหยุดทานไหมนะคะ คือถ้าเกิดว่าเป็นเซซามินของกิฟฟารีนตัวนี้ค่ะ สารสกัดของเขาจะมาจากธรรมชาติเลย ฉะนั้นแล้วค่ะ เราสามารถทานเขาต่อเนื่องได้ในระยะยาวค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีในพวกสารเคมีที่จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราในระยะยาวเนาะ ฉะนั้นแล้วค่ะ เราสามารถทานต่อเนื่องได้เลย ถามว่าควรทานได้นานแค่ไหนนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละบุคคลค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทานแล้วนะคะ เรารู้สึกดีรู้สึกโอเคแล้วค่ะ เราอยากจะหยุดทานก็สามารถหยุดได้เลย และสำหรับใครนะคะที่ต้องการบำรุงสุขภาพบำรุงร่างกายนะคะนิกกี้ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะเซซามินจากกิฟฟารีนค่ะ เป็นสารสกัดจากงาดำเข้มข้นนะคะ ที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารค่ะ และก็มีสรรพคุณในการบำรุงสุขภาพของเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในเรื่องของการช่วยตับดีท็อกซ์สารพิษออกไปจากร่างกายค่ะ อย่างเช่นตัวอัลฟาท็อกซินที่เป็นสารปนเปื้อนมากับอาหารเนาะและก็ยังมีงานวิจัยล่าสุดออกมานะคะ ว่าเขาช่วยยับยั้งและทำลายเซลล์ร้ายในร่าง